ครับ วันนี้จะพามาเซตค่า เอ็ม พี พี ที นะครับ เอ็ม พี พี ที ที่เราใช้ระบบ เก้าสิบหก ก็จะมีเป็นรุ่นนี้นะครับ เป็น Text File นะครับ เก้าสิบหก โวลต์ อันนี้เป็นระบบ สี่สิบแปด นะครับ ก็จะเป็นของ Point มากับของ เอส พี นะครับ ตอนนี้จะพามาเซตค่าของ เอส พี นะครับ สีแดงนะครับ ก็จะมีหน้าตาประมาณนี้นะครับ ของ เอส พี ขั้นตอนที่หนึ่งนะครับ ให้กด ให้กดปุ่มเซตนะครับ ตรงนี้นะครับ แช่ไว้นะครับ แล้วหน้าเมนูก็จะเปลี่ยนนะครับ เนี่ยครับ จะเห็นอันกระพริบนี้นะครับ เป็นการเลือกแบตนะครับ เราเลือกแบตไปที่นะครับ นี่ครับ เลือกแบต ไปซ้ายสุดนะครับ นี่ครับ เลือกแบตไปซ้ายสุดนะครับ แล้วก็ เลือกโหมดการตั้งค่าเองนะครับ เอฟ แอล ดี นะครับ เอฟ แอล ดี นะครับ เราเลือกเอง เรา เอาใหม่นะครับ กดเซตค้างไว้นะครับ แล้วก็เลือก ชนิดของแบตนะครับ แล้วก็เลือกซ้ายสุด เราเลือกเป็นโหมดของ เอฟ แอล ดี นะครับ จะเห็นว่า ตัวด้านซ้ายสุดกระพริบนะครับ อันนี้ อันนี้เป็นการตั้งค่านะครับ การตั้งค่า Boost Charge นะครับ Boost Charge นะครับ เอาใหม่นะครับ กดแช่ Boost Charge นะครับ ทีนี้อันนี้สายสุดเป็นการตั้งค่า Boost Charge นะครับ Boost Charge ก็คือ เมื่อ ชาร์จไปที่ ค่าที่เรากำหนดก็คือให้ charger หยุดการทำงานนะครับ หมายถึงว่าเต็มที่เราตั้งไว้ให้ charger ตัดนะครับ ในที่นี้นะครับ เราเลือกการตั้งค่าเอง สมมุติว่าเป็นแบต เอ็น เอ็ม ซี นะครับ แบต เอ็น เอ็ม ซี เราก็จะใช้ประมาณ ประมาณ สิบสี่ จุดหนึ่ง หรือ สิบสี่จุดสอง นะครับ อันนี้นะครับ อันนี้ครับ สิบสี่ นะครับ อันนี้คือ เป็น boost charge นะครับ นะตำแหน่งซ้ายสุดนะครับ boost charge สิบสี่ นะครับ ได้ค่าที่ต้องการแล้วก็ให้กดเซตอีกทีก็จะวิ่งมาตรงกลาง ตรงกลางนี้เป็นการเซตค่า floating charge นะครับ เมื่อ เมื่อ ชาร์จเต็มแล้วให้กลับมาที่เท่าไหร่ให้ชาร์จ ให้กลับมาที่เท่าไหร่ให้ชาร์จต่อนะครับ ตอนนี้เราจะตั้งไปที่นะครับ สิบสาม ประมาณ สิบสามจุดห้า นะครับ หรือ สิบสามจุดแปด ก็ได้นะครับ อันนี้เกินแล้ว สิบสามจุดแปด นะครับ อันนี้หมายถึงว่าการตั้งค่า float charge นะครับ ถ้าได้ค่าต้องการแล้วเราก็กดเซตอีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้ก็คือ เป็นการตั้งค่า ต่ำตัดนะครับ นะครับ อันนี้ก็คือ เป็นการช่องนี้เป็น float charge นะครับ แล้วก็เสร็จแล้วก็ได้ตัวนี้ ตัวนี้จะบอกว่า เป็นตำแหน่งที่ตั้งต่ำตัดนะครับ ต่ำตัด ของช่องโหลดนะครับ ช่องโหลด ช่องโหลดคือช่องตรงนี้นะครับ ช่องตรงนี้ต่อโหลดนะครับ ต่อโหลดเอาไปใช้ตรงนะครับ ส่วนใหญ่ไม่ได้ใช้นะครับ ตรงนี้นะครับ ก็เอาค่าเดิม ค่าเดิมของโรงงาน ก็ได้นะครับ ค่าเดิมของโรงงานประมาณ ประมาณสิบนะครับ ครับ จะพามาดูนะครับ เมื่อเราเซต ค่าเสร็จแล้วนะครับ จะพามาดูว่า เขาทำงานยังไงนะครับ ใน ในค่าพารามิเตอร์ตรงนี้นะครับ สังเกตดูนะครับ ด้านซ้ายมือนะครับ ด้านซ้ายมือ เก้าสิบเก้าจุดสี่ นั่นคือโวลต์ของแผงนะครับ ยี่สิบสาม คือแอมป์ของแผงนะครับ ยี่สิบสาม แอมป์ แล้วก็ตรงกลางนะครับ แถบแถบกลางก็จะบ่งบอกว่าแบตเตอรี่กี่โวลต์นะครับ แล้วก็ชาร์จที่กี่แอมป์นะครับ อันนี้นะครับ จะบอกว่า จะบอกว่า เก้าสิบเก้าจุดแปด โวลต์นะครับ แผงนะครับ แล้วก็ แอมป์ แอมป์แผง สิบเก้า แอมป์ ยี่สิบ แอมป์นะครับ อ่า ยี่สิบ แอมป์นะครับ เนี่ยครับ แล้วก็มาดูตรงกลางนะครับ ว่าชาร์จเท่าไหร่ สี่สิบ แอมป์นะครับ โอ้โห ยี่สิบสาม แอมป์ มา boost เป็น สี่สิบ แอมป์นะครับ อันนี้นะครับ ถือว่า boost แรงนะครับ หาได้ไม่ง่ายนักนะครับ นี่ครับ ดูอีกทีนะครับ แอมป์แผง ยี่สิบสาม นะครับ ชาร์จที่ สี่สิบ นะครับ ตรงกลางก็คือโวลต์ โวลต์แบต ห้าสิบสาม นะครับ ชาร์จ ชาร์จ สามสิบสี่ จะขึ้นลงขึ้นลงนะครับ อันนี้นะครับ อันนี้เป็น อันนี้เป็นแผง โวลต์แผง แล้วก็แอมป์ของแผงนะครับ ดูนะครับ นี่ครับ เปลี่ยนไปเปลี่ยนมานะครับ อันนี้คือ อันนี้ก็คือสถานะการทำงานนะครับ มาดูมาดูว่าชาร์จที่เท่าไหร่เนี่ยมาดูนะครับที่ นี่ครับสามสิบเก้าแอมป์นะครับ สี่สิบแอมป์เลยนะครับสี่สิบแอมป์เพราะฉะนั้นดู พี วี เท่าไหร่มาดู พี วี นะครับ พี วี พี วี ยี่สิบสาม ยี่สิบสามแอมป์นะครับตัวนี้ โวลต์เก้าสิบเก้าแต่ พี วี ยี่สิบสามนะครับ อันนี้มาดูเลยว่ากระแสเท่าไหร่นี่มาดูนะครับ นี่เลยนะครับ นี่ครับขึ้นขึ้นลงลงนะครับ จริงๆ boost แรงมากนะครับ แนะนำเลยนะครับสำหรับผู้ที่ กำลังมอง หา เอ็ม พี พี ที Charger นะครับ ราคาไม่แพงนะครับ ใช้ได้ดี เรื่องการไหลไม่มีนะครับ เท่าที่ใช้มานะครับ ไม่มีเรื่องพวกนี้เลยนะครับ ซอฟต์แวร์เขา สุดยอดมากนะครับ มาดูนะครับ ดูชาร์จนะครับ นี่ครับ สี่สิบ แอมป์เลยนะครับ นี่ครับ แอมป์แผงมาเท่าไหร่ ยี่สิบสาม เลยครับเนี่ย สี่สิบ แอมป์นะครับ เนี่ยครับ นี่ครับ อันนี้นำเลยนะครับ รุ่นนี้ นะครับ สวัสดีครับ